เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Oppo Reno4 Pro รุ่น Global ใช้ชิป Snapdragon 720G จอโค้ง Super AMOLED มีค่า refresh rate 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Oppo Reno4 Pro รุ่น Global ใช้ชิป Snapdragon 720G จอโค้ง Super AMOLED มีค่า refresh rate 90Hz กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 ล่าสุดทาง Oppo ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัว Smartphone OPPO Reno4 Pro รุ่น Global เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เป็นรุ่นสำหรับวางจำหน่ายนอกประเทศจีนนั่นเองครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 160.2 คูณ 73.2 คูณ 7.7 มิลลิเมตร น้ำหนัก 161 กรัม หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Punch Hole Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 x 2400 พิกเซล 402 พิกเซล per inch อัตราส่วน 20:9 มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น 92% พร้อมค่า refresh rate ระดับ 90 Hz และค่า Touch Sampling Rate ระดับ 180 Hz ครอบทับหน้าจอด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 720G Octa-Core GPU เป็น Adreno 618 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่ 8 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 2.1 ให้มาที่ 128 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย ColorOS 7.2 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 ขนาดอยู่ที่ 1/2 นิ้ว พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Pixel กล้องตัวที่ 2 เป็น Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Hi846 ขนาด 1/4 นิ้ว กล้องตัวที่ 3 เป็น macro ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ OV02B10 ขนาด 1/5 นิ้ว ตัวที่ 4 เป็น mono ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ GC02M1B ขนาด 1/5 นิ้ว ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ 5.1 และ NFC มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ สีดำ Starry Night และสีขาว Silky White ให้แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0% ถึง 100% ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 36 นาทีเท่านั้นครับ Smartphone Oppo Reno4 Pro มีราคาอยู่ที่ 34,990 รูปี หรือประมาณ 14,600 บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินเดีย ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนบ้านเราคงต้องรอดูข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ